เผลอลบสตอรี่ ไอจี ออกไปทำยังไงดีคลิปนี้มีคำตอบครับ Hello สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของการ GUNTAPAT อีกแล้วนะครับเพื่อนๆเคยเจอกันไหมครับบางคนเผลอลบสตอรี่ ไอจี ออกไปแล้วเราอยากได้สตอรี่ ไอจี กลับคืนมาบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงคลิปนี้เราก็เลยจะมาสอนเพื่อนๆกู้คืนสตอรี่ ไอจี ที่เราได้ลบออกไปแล้วนะครับจะมีวิธีทำยังไงบ้างเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยครับ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะไปเผลอลบสตอรี่ ไอจี ของเราออกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับวิธีแก้คืน IG Story ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราแล้วก็ไปที่ขีด3ขีดที่อยู่มุมขวาบนตรงนี้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้เข้าไปที่การตั้งค่าที่อยู่ข้างบนสุดแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเลือกบัญชี แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างอีกให้กดเลือกลบล่าสุด แล้วก็ไปที่สตอรี่ของเราที่เราได้เผลอลบออกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่สตอรี่ที่เราลบออกไปเมื่อกี้กดที่จุด3จุดที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดกู้คืน แล้วก็กู้คืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไอจี ก็จะให้เราใส่ยืนยันตัวตนเพื่อนๆก็ทำการยืนยันตัวตน ไอจี ของเราเข้าไปนะครับแค่นี้เราก็สามารถกู้คืน IG Story ที่เราเผลอลบออกไปได้แล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปกู้คืนสตอรี่ ไอจี ที่เราได้ลบออกไปแล้วนะครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและถ้าไม่อยากพลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของเราอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย